กินไอ้เหี้ยมันก็
นึกถึงของชอบมึงดิวะโยเกิร์ตกับทุเรียนแล้วมึงกินไป
ออริกาโนจะเป็นพวกพิซซ่า
เฮ้ยได้รสชาติมันเป็นแปลว่าชีสเลยดิเป็นชีสไปแล้ว
มันเหมือนกินพิซซ่าเลย อารมณ์นั้นเลย
ไม่เหมือน ฟังทำไมอ่ะ
ไม่เหมือนไอ้เหี้ยไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลย
ไอ้เหี้ยตั้งใจฟังงาน
ไม่เหมือน
กินกับพริกไทยเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเลยพี่
ช็อกโกแลตก็ของไอ้หนูติลา
ล่าหรือที่ล่า
นะครับเป็น
เดี๋ยวขอดูหน่อย
ของคนไทยของคนไทย
ของไทย
สวัสดีครับกับรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้คนดูน่ารักครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆหนูๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาในรายการนี้นะครับวันนี้เราเจอกับพี่ๆ4 คนมาแล้วนะครับมึงไปดู
กูไปดูใน ไม่ใช่น้องๆหนูๆบางทีก็อายุเยอะก็มี
กูไปดูหลังบ้านมาแล้ว
เป็นไงไปดูหลังบ้านอ่ะ
เฮ้ยโหเจอหม้อวางอยู่ไอสัตว์ไม่รู้ใครไม่ล้าง คนละหลังบ้านกูหมายถึงว่าหลังบ้าน YouTube ช่องเราเนี่ยมีคนดูก็คือช่วงประมาณ
2 ทุ่ม
3 เดือนจนถึง5 ขวบแล้วก็ไปประมาณแบบ85 โอ้
เกิดมาก็คงแย่งไอ้นี่เล่นเลยแหละแท็บเล็ตนางพยาบาลเล่นเลยล่ะ
อ่ะโอเควันนี้วิทยาศาสตร์น่ารู้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
วันนี้เรานะครับ main course ของเราก็คืออะโวคาโด
กินอย่างไรให้อร่อยประโยชน์ของอะโวคาโด
คืออะไร
อะโวคาโด ผลไม้พื้นเมืองของประเทศเม็กซิโก ที่เป็นที่นิยมในหมู่คนรักสุขภาพทั่วโลก มีทั้งวิตามินและแร่ธาตุที่ให้คุณประโยชน์แก่ร่างกาย ถึงแม้ว่าอะโวคาโดจะเป็นผลไม้ที่มีไขมันสะสมอยู่ในจำนวนมาก แต่ก็เป็นไขมันที่ดีและมีไฟเบอร์สูง
โอเคเป็นธรรมเนียมของรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้ก็คือว่าเราจะกินอะโวคาโดกับของอย่างอื่นที่แม่งไม่เข้าอ่ะ
เข้าเชื่อผม
ไม่รู้ทำมาทำไมเข้าเหรอ ไอ้เฮียแดกอะโยเกิร์ตเลยนะ
งั้นชินลองชิมอะโวคาโดเปล่าๆก่อนไหม
ใช่ผมขออนุญาตแดกอะโวคาโดเปล่า
กินเรียกว่ากินดีกว่า
กิน
ๆเรียกว่ากินดีกว่า
เอาหนึ่งสองกิน
จะแดกก็แดก
พี่ไม่กินแล้วเหรอ
ไม่อร่อย
มันจืดยังไงวะ
ไม่มันจะจืดๆไม่มีอะไร
ไม่ชอบ มันอ่ะ
มันไม่มีอะไรเลย
พอให้ผมจินตนาการเลยนะมันเหมือนข้าวผัดกะเพราอ่ะ
ตรงไหนวะ
ชิม
คือตอนเนี้ยที่ผมกินนะรสชาติมันจะเป็นแบบว่ามันๆจืดๆทีนี้คือไงอยากให้ลองกินกับทั้งหมดนี้
ใช่จริงๆอร่อยถ้าเกิดว่ากินกับรสชาติที่มันแบบฉีกออกไป
ผมว่าแม่งที่อร่อยสุดเลยนะ
เปรี้ยวๆ
กินกับน้ำปลาหวานอะ
แบบนี้แบบแนวไทยไงแนวไทย
เพราะรสชาติมันแบบออกแนวผัดกะเพราอยู่แล้วอะ
ซีฟู้ดไงวะ
นี่ซีฟู้ดมึงไม่กินกับน้ำปลาหวาน
พา เอาไอชินไปแปรงฟันก่อนดิ
<laughs> มันเลี้ยนนะมันเพี้ยนเหรอ
มันเลี้ยนอ่ะ
มันเลี้ยนไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่น้ำผึ้งนะ
อันแรกครับน้ำผึ้ง
ได้อยู่มันจะเพิ่มความหวานละมุนละมุน
ไม่โอเคเลยเป็นอาหารอีกประเภทหนึ่งไปละเหมือนเป็นน้ำผึ้งจับก้อนคือมันไอ้นี่มันไม่ได้มีอะไรมันมีรสชาติแต่มันเป็นน้ำผึ้งให้เป็น texture แบบเนี้ยอร่อยแล้วหลังนี้เปลืองตังค์แล้วกู
กินไอ้เหี้ยมันก็
นึกถึงของชอบมึงดิวะโยเกิร์ตกับทุเรียนแล้วมึงกินไป
แล้วกูยังชอบกรีกโยเกิร์ตเลยสัส
ไม่ชอบเลยอะถ้าไม่เก่งจริงตัวไม่สูงขนาดนี้หรอก
เหี้ยแดกบ่อยอะเหี้ยแดกกรีกโยเกิร์ตกับบลูชีสอะเหี้ยอร่อยสัสอะแดก
แม่ อุ้ย อย่างชอบอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันส่งไปเหี้ยทุเรียนหมอนข้างอะ
อร่อยอร่อย อร่อยได้แดกเท่านั้น
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เหนียวจัด
เหนียวเพิ่ม เหนียวเพิ่มอะไร
เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วกันช่างแม่งอะ
คุณนึกว่ากระดาษบีฟที่กระดาษรองโต๊ะซะงั้นนะ
กับน้ำผึ้งเมื่อกี้เป็นไง
รสชาติเหมือนอะโวคาโดน้ำผึ้งเลย
คือบอกว่าอะโวคาโดกินกับไอ้น้ำผึ้งเป็นไงมึงบอกว่าเหมือนกินน้ำผึ้งกับอะโวคาโด
ได้มันแค่กลับให้นิดนึง
งั้นกูรู้คำตอบทุกอันแล้วอ่ะ
คือความหมายของมันก็คือกินน้ำผึ้งมันมาก่อนกินน้ำผึ้งมันเยอะไงมันก็รู้สึก
อ๋อก็เลยกลับให้
ใช่เปล่ากูลองถามมันดูนะกูว่าไม่ใส่กูหรอก
ว่า อาจจะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันไม่ใช่อยู่แล้วถ้ามึงเปิดหัวอย่างนั้นเลยงอนมึงก็ไม่ใช่
มาอันต่อไป
อันต่อไปเป็นแม็กกี้
แม็กกี้เหรอ มันคือซอสถั่วเหลืองไม่ใช่เหรอแม็กกี้
ซอสถั่วเหลืองครับ
ซอสถั่วเหลือง
มา3 4
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยอร่อยอันนี้เหมือนไข่ต้ม
รสชาติพุ่งมาเลย
ชอบอยู่แล้ว
ไข่ต้มเหมือนไข่ต้มเลย
เหี้ยแม่งอย่างเหี้ยรสชาติแม่งโคตรผัดกะเพราไอ้สัตว์
ไม่พ้นไอ้เหี้ย
แม่งผัดกะเพราสัตว์
เออ
มึงรีวิวกะเพราเออ
เอากะเพราให้พี่เขารีวิวไป เราลองโชยุไหม
พูดสับ
ไม่แปลกไม่แปลกอร่อย
แล้วเชื่อผมไหม
ไอ้เหี้ยมึงแดกเยอะขนาดนี้เหรอ
มันจะเป็นแซลมอน
ลองแล้วมึงกินก่อนกูดูหน้าก่อนเป็นแซลมอนไหม ขอให้คำนี้กินแล้วแบบ acting เหมือนแบบร้อนอ่ะ
แล้วน้ำลายยืด
โอ้เย็นแล้วเหี้ยน้ำลายยืด โอ้ช้าช้า ช้า
โชยุ
acting มันเหมือนแป๊บเดี๋ยวขอแบบคำเนี้ยร้อน ดูไงนี่เขา acting ละเอียด
อันต่อไปครับ
อร่อยดี
พริกไทยมันไม่มีรสชาติป่ะมันเป็น
มันก็คงจะได้เผ็ดร้อนป่ะ
จริงๆต้องใส่พริกไทยกับเกลือนะแม่งอร่อยจัด
ความเผ็ดอ่ะ
อันนั้นเนื้อดีกว่าพี่
มีเกลือป่าวะ กูขอมือสองอย่างมึงแล้วกัน
อันนี้พี่
เฮียเทสล้นเลยเย็บเป็ด
พริกไทยครับ
ไม่รู้คนกินพริกไทยน่าอร่อย เดี๋ยวไว้เผาผลาญ
มันได้หอมเนาะแต่กูว่าถ้ามีเกลืออร่อยเลย
คือมันได้กลิ่นได้หอม
ใช่
ผมว่าพริกไทยแม่งไม่ work มันไม่มีรสชาติ
ก็ดีดีกว่ากินแม่งเพียวๆอ่ะ
เดียวกินดินน่ะนั่นแหละ อร่อยอ่ะเดียวกินดินนะครับ
ดีกว่ากินแม่งเพียวๆอ่ะ
โอเค ออริกาโน่
ไอ้เหี้ยแดกไก่ลิกาโน่เหรอ คือมันมีคนกินจริงๆเหรอ
เฮ้ยก็หอมดีนะเฮ้ยหอมหอมแบบถ้ากินกับน้ำผึ้งอ่ะเหมือนเรากินขนมหวานน้ำผึ้งใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้ากินกับซอสถั่วเหลือง
เหมือนกะเพราไอ้ที่ชินบอก
มันเหมือนกินไข่ต้ม
อ๋อมึงกินไข่ต้ม
ออริกาโน่จะเป็นพวกพิซซ่า
เฮ้ยได้รสชาติมันแปลว่าชีสเลยดิเป็นชีสไปแล้ว
มึงเหมือนกินพิซซ่าเลย อารมณ์นั้นเลย
ไม่เหมือน ฟังทำไมอ่ะ
ไม่เหมือนไอ้เหี้ยไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลย
ไอ้เหี้ยตั้งใจฟังงาน
ไม่เหมือน
กินกับพริกไทยเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเลยพี่
อันนี้อะไรน้ำจิ้มสุกี้เหรอ
น้ำจิ้มสุกี้
โอ้โหไปใหญ่แล้ว
ไม่เคยกินเหมือนกัน
ให้จินตนาการว่ากินไข่ต้มกับสุกี้เลยกูว่าส่งเนี้ย
เลอะแล้วกูมึงเลอะแล้ว
อันนี้เหมือนกินหมูกระทะ
แล้วกินอะไรมันเปล่า
มันป่า
กินมันกับหมูกระทะใช่ไหม
มันหมูที่ย่างบนอ่ะ
ก็อร่อยดีมันอร่อยเพราะน้ำจิ้มอ่ะ
อืม
คือไอเนี้ยตัวเบสมันก็คือมันจืดๆมันก็เหมือนไข่ต้มมาแหละอันนี้เป็นพริกเกลือครับ
ใช่ อันนี้ก็น่าจะอารมณ์มะม่วงมันกับพริกเกลือปะ
ไปไม่แน่ไม่แน่ไอ้เหี้ยชินเต็มคาบเลย
อืม
ตีติดขี้แต่สักพักขี้ติดตู
เอ้ยไม่ล้างอะถ้าพริกเกลือเมื่อกี้นี่คือรสชาติพริกเกลือเป็นไงเป็นงั้นแต่ว่าอันนี้เค็มหน่อย
รสชาติเป็นไง พี่แป๊บเป็นไงรู้สึก
อร่อยดีแต่ถ้าเกลือน้อยๆน่าจะอร่อย
คือพริกเกลือมันไม่กลมกล่อมอยู่แล้วมันก็เลยเพี้ยนๆไปหน่อยไอ้ชีสเนี่ยกำลังร้อนๆเลย
เออ
ดูคำพูดดูคำพูด นี่มาแล้วยังชอบเลย
โอ้นะไอ้เหี้ยนี่แดกชีสแล้วเนี่ย
กูเป็นคนที่ชอบกินชีส
แล้วอะโวคาโดอ่ะ
ช่างแม่ง
อ้าวผมกินเลยนะ
ผมพยายามการันตีอะโวคาโดอยู่ว่ารสชาติมันเป็นไง
โอ้ยอร่อยวะ ชีสมันมีความเค็มจางๆ
เฮ้ยมึงเขี่ยอะโวคาโดออกหน่อยจะกินแต่ชีส
แล้วหอม อร่อยนะ
ดี
มาผมขอลอง น้ำปลาหวานผมว่า
น้ำปลาหวานนะ ดูทรงไม่น่าใช่
น้ำปลาหวานนี่ก็น่าจะอร่อยเหมือนมะม่วงมัน
ที่ผมว่าที่แม่งเข้ากันที่สุดเลยนะมะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงมัน
มะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงมัน
ม่วงเปรี้ยวเข้ากว่า
มะม่วงมันไปซื้อมาทุกคนแล้วเดี๋ยวมาแข่งกันดู
มะม่วงเปรี้ยวท่านผู้ชม
ว่าอะไรกว่าอร่อยกว่ากัน
มะม่วงเปรี้ยวกด4โอเคอ่ะมึงรีวิวหน่อย
ว่า texture ที่เหมาะมันนั่นอะไรกรอบๆ
ไม่
มะม่วงมันสุกกับน้ำปลาหวาน
เหมือนกินมะม่วงเละดีกว่า
มะม่วงเลย
มะม่วงมันเละ
ใช่อารมณ์นั้นอารมณ์นั้น
กับน้ำปลาหวาน ประมาณนั้นอ่ะต่อไป
นมข้นไป
นมข้นคืนนี้เหรอ
นู่นนะนู้น มันอร่อยเพราะนมข้นอ่ะ
เออมันอร่อยที่นมข้นเพราะนมข้นอร่อย
คือตัวมันเองมันไม่อร่อยอารมณ์เหมือนข้าวสวยก็คือข้าวสวยอ่ะแกก็กินกับอย่างอื่นอย่างนู้นอย่างนี้ก็จะดีขึ้นอ่ะ
ใช่
จริงๆฝรั่งอาจจะชอบก็ได้นะ
ก็ตาม ภูมิประเทศนะของกินด้วยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ หนู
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 ไอ้เหี้ยบอลหนู
หนู
ไม่
มันฆ่าแล้ว
ไอ้แป๊บเติมหางให้มันหน่อย
ไอ้สัตว์กูนึกว่ากบไหม
หาง
30 กว่าแล้ว30 กว่าแล้วแล้วถ่ายเราด้วย
เฮ้ยไอ้แป๊บจมูก
ไม่กูเป็นเอดราก้อนบอลอ่ะ
ไอ้เซล
อืม
อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้หน้ากากตัวตลกละ
เหม็นปากอ่ะ
เขาอย่าพูดสิ
มันสะท้อน
และอันต่อไปนะครับผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ได้รีวิวที่สุดโดยคุณชินผมให้คุณตักเข้าไปข้างในอย่างนี้เลยดีกว่า
ผมกินโยดา
เฮ้ย
โอเคอ่ะรสชาติเป็นไงรีวิว
โอเค
เป็นไงพี่จ๋าป่ะ
รีวิวนี่คนจริง
นี่ แป๊บมึงจะไม่ได้อะไรเกี่ยวกับอะโวคาโดเลยเมื่อกี้เนี่ยมึงจะได้แค่โยเกิร์ต
กูเหี้ยกูจะบ้าอะไรเหี้ยกินเยอะขนาดนั้น
นี่แล้วโอ้ยแอปแล้วเขาเลยราบรา
ผมให้
มันเดินผ่านข้างหลังมา
นี่ก็ได้ เนี่ยประมาณเนี้ย
เป็นไงอร่อยไหมจิน
ไม่อร่อย
อร่อย
เอาอะโวคาโดเหรอ
โยเกิร์ต
เฮ้ยอันนี้โยเกิร์ตนี่อร่อยมันเปรี้ยวๆ
เขาซื้อรสหวานมาไอ้แป๊บ
เอาโยเกิร์ตบูดเนี่ย
ข้ามไปสตรอเบอรี่เลยแล้วกันเพราะว่าโยเกิร์ตก็น่าจะรู้แล้วประมาณนึง ใช้ช้อนสะอาดดิเดี๋ยวมันขึ้นเป็นลาข้างในกระป๋องช้อนกูนี่กูรูดแล้ว
อ๋อ นี่เป็นไง
เฮ้ยกูเอาลืมเอาช้อนให้เฮียเขาให้ช้อนนี้ตัก
ไม่อันนี้กูตักนี่ก่อนอ่ะ
ช้อนสะอาด
เอามา
เจนิ้วกูด้วยทำเฮีย
ไอ้เหี้ยนิ้วไอ้แป๊บอ๋อ
อ๋อ
มึงก็ไม่โตสักที
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่นะ
เซลล์อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้
แม่งโคตรผู้ใหญ่เลย
ฮาเลยอ่ะ
อ่ะผมสารภาพอีกหนึ่งอย่างที่ผมไม่ชอบไอ้นี่แหละ
จริงไง
อันนี้ไม่ใช่
ทำไมถึงไม่ชอบ
ช้อนนี้ไงก็ช้อนนี้ใช้ช้อนนี้ไง
ก็มันไม่ชอบไงมันทำลายเลย
เอ็น
ไอ้เหี้ยเตี้ยๆอย่างนี้กูตบยับเลยนะ
โอ้
อย่าทำผมพี่ ไอ้เหี้ยรู้สึกแย่เลย
ไม่เป็นไรน้อง
มึงมีชีวิตเพื่อเป็นตัวของตัวเองบ้างไม่ต้องไปฟังเป็นสามีที่แบบข่มเมียบ้างเข้าใจป่ะ
ไม่น่าเอาเมียมาเลยงานเนี้ย ไม่น่าเอาเมียมาเลย
ไอ้แบบเล่นอะไรครับ
เดี๋ยวผมกินครับ
จระเข้มาแล้วมึงไม่โตสักที
ไอ้บอลเอ็ดมาหน่อย
เฮ้ยไม่ต้องเลย
เฮ้ยนี่ไง
ไอ้เหี้ยจระเข้กัน จระเข้กัน
มึงก็ไม่โตสักทีไอ้บอลมึงโตเป็นควายแล้วจระเข้เหี้ยอะไรเปลือกอะโวคาโด
ไอ้ชินมึงไม่กินแล้วตักทำเหี้ยเยอะๆ
ไอ้สัตว์พออันน้อยมาหยดสักทีเห็นไหม เป็ดก็เอาเยอะๆแล้วมันจะหยดมาหน่อยนึงพอดี
เออว่ะมึงทำเป็นช่องได้ไง
ก็คือกูไม่ชอบกูก็ทำลายไม่ให้ใครแดก
มาแบ่งกันเพื่อน
ครับอะไรแล้ว
มากูเองไงไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ก็ไอ้เหี้ยถังขยะของเพื่อน เพื่อนเทอะไรไป ก็กิน
แอมไม่ใช่คนแอมค่ะ
อ้าวเหี้ยไปแล้วมึงก็ไม่กิน
อ่ะนูเทลล่ามึงน่าจะชอบไปนะดูทรง
โอ้ดูที่ได้คือ the best สำหรับผม
ช็อกโกแลตก็ของไอ้หนูติลา
หนูติลา
เดี๋ยวขอดูหน่อย
ของคนไทยของคนไทย
สะกดดิ Nutella
หนูติลา
Peanut butter Peanut butter
เขาบอกว่าใต้ฝาจะมีช้อนด้วย
อ้าวโดนหลอก
เช็ดเย็ดเก้คุณ
ช้อนมานี่
ไซส์มันประมาณเนี้ยไอ้ที่1 ต่อ 1เลยนะ
มันพับมาเพราะตอนแรกมันเป็นทรงมันเป็นตรงนี้มันเป็นช้อนพับปึ๊บ
พังอีกกี่อันวะเก็บก่อน
โอ้โหแดกเป็นโอ่งเลย
เตรียมตัดขาแล้วมึงอ่ะ
แป๊บมึง
ถ้าเป็นงานวันเด็กกูก็ดีใจแหละถ้ากูเป็นเด็กๆอ่ะมันได้ก้อนประมาณเนี้ย
ขอบคุณครับครูขอบคุณครับ
พี่บอลพี่บอลพี่บอล
จะหกจะหยุด 1 2 3
เตรียมตัวออกเดินทางได้
เตรียมตัวออกเดินทางได้
เตรียมตัวออกเดินทางได้ไปไป
ไอ้เหี้ยโคตรอร่อยเลย
รสชาติมันออกแนวหนูติล่าแบบ
เป็นหนูเตล่า
ชัดเจนหน่อยนูติล่า
หนูเตล่า
คาราเมล
คาราเมลน้ำตาลไม่ ลายเยอะนะ
อร่อย
ถ้าเทียบกับนูเทลล่า
นูเทลล่าชัดกว่าเพราะคาราเมลมันมีความใสๆ
แต่มันก็คือความชอบเลยถ้าใครชอบนูเทลล่าก็นูเทลล่าใครชอบคาราเมลก็คาราเมล
ต่อไปจะเป็นกินกับผงโอวัลติน
มานะ <laughs>
ไม่เข้าอ่ะมันอะโวคาโดมันก็ไปทางหนึ่งผงก็ไปทางหนึ่ง
อร่อย
ก็ได้แต่ว่าคืออะโวคาโดหมดแล้วเหลือไมโลเยอะเอ้ยเหลือโอวัลตินเยอะไปหน่อย
อร่อยสอง
ก็เลยอร่อย
ก็เลยอร่อย
คือไปอร่อยตรงผงโอวัลตินนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ผมว่ามันเป็นผงแล้วมันไม่ค่อย match กัน
ใช่
นอกจากเอามาต้มแหละ
ทำละลายมันหน่อยอ่ะ
ด้วยกันเลย
อันสุดท้ายคือขนมปัง
ก็ลอง mix ของที่ชอบบนโต๊ะดูดิว่า
เริ่มไปทำตอนนี้เลยใช่ไหม
เอาเลย
ไอ้ซาด
ใส่อะโวคาโดด้วยนะไม่ใช่กินอย่างนั้นอย่างเดียว
เฮ้ยอะโวคาโดก็บดพอดีว่ะเราจะเท่ป่ะ
มันทำมาเพื่ออะไรวะ
ดูอยู่นะ
อุ้ย ซอสรีเกส
อะไรทำให้อร่อยวะ
ผงชูรสไหมไอ้สัตว์ใส่ผงชูรสไหม
คือในใจกูอะ <laughs> แค่ดิดเนี่ยออกปุ๊บอร่อย แล้วที่มึงจะเอาอะไรเข้ามาเติมอะอะไร มึงไม่ต้องเอาอะไรมาเติมให้วุ่นวายเลย
ผมมีอะโวคาโดมีผงโอวัลตินมีคาราเมลแล้วก็โรยพริกไทยหน่อยนึง
ผมกินเปล่าเลยแล้วกัน
กินขนมปังอะโวคาโดแล้วก็น้ำผึ้ง
กินเปล่าไม่อร่อย
มันใส่อะโวคาโดข้างบน
ไม่รู้ว่าแม่งอร่อยซึมซับกับของกินหรือแม่งแดกไม่ลงก็ไม่รู้
อร่อยอะไรนะ
อันนี้คุณใส่อะไรบ้างเนี่ย
อะโวคาโดอยู่ด้านบนเป็นหมดเหมือน feeling แบบใส่ สังขยาด้านบนมันเขียวๆเหมือนกันมันคล้ายๆกัน
สรุปว่า
สำหรับวันนี้นะครับ
ชอบอันไหนที่สุดที่กินกับอะโวคาโดแล้วอร่อย
ถ้าผมกินแบบกับสลัดนะผมจะโรยโยเกิร์ตไปหน่อยหนึ่งผมรู้สึกว่าแม่งเข้า
ก็ข้าวมันออกเปรี้ยวๆหน่อยๆ
มันเป็นแบบความชอบส่วนตัวนะอย่าเสือกเอ้ยไม่เป็นความชอบส่วนตัวนะแต่คน
อย่าสอดอย่าสอด
ไม่ได้คน
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ
ขอโทษพี่
ขอโทษพี่ขอโทษ
ขอโทษจริงๆ
ขอโทษขอโทษ
มันเป็นคนใช้ภาษาไทยไม่ค่อยเป็นอะไรเนี่ย
กูชอบอันนี้โชยุกับวาซาบิ
จริงอ่ะทั้งหมดเนี่ยผมไม่รู้กินกับอะไรอร่อยนะแต่ผมว่าผมกินกับเพื่อนวันนี้ผมอร่อยสุดละ
เพราะ
น่ารำคาญดิ
นี่
แค่กว่าจะได้เข้าแต่ละคำไม่เหี้ยพูดแม่งโคตรนานคิดไม่กี่ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
ไม่ต้องปวดแล้ว
แล้วของชินชอบ
ผมชอบกินกับก็อดซิลล่านี่
นูติล่า
แม่งไม่ได้เลยเหี้ยไอ้สัตว์
คนให้มัน
ครับแล้วทุกคนคิดว่ากินกับอะไรอร่อยก็มาแชร์กันใต้คอมเมนต์นะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ครับผม แล้วเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ
ฝากคอมเมนต์เยอะๆนะครับมันจะเด้งขึ้นฟีด
ใช่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แหมจ่อยไปเลยดิแพ้ตองอ่ะ